นาบัดเดียววันนี้ กึดเผือไว้เมื่อหนา เมไกวขับเอวเต่าเตียวกาสั่งโกกระตำบุญ กันว่าเบจักเตียววันตกพร้อมป้าตึงในวันออก ขอบใจเดว่ายาหุ่นเนื้อ จดเจอเมื่อตังได้เดเมื่อยาบอกเงินบอกคำนี่แสนล้าน กันว่าเมอินเสียงหน่อยเดจักเตียวเอวบานยามเจ้า ปืนมาปัน กันจักเตียวกลางวันหรือมีกุนแบ่งเงินแบ่งคำมา มือตกมือทายาทได้เงินยันเด็ดเต็กมัดใส่ถุง แล้วไปพุงใจสั่งหาบุญฮับหี ปุ้นจากหนีเมื่อแล้ว เมอินแก้วเสียงน้อยหืออยู่ซาซาดี 10 หมื่นมือก็ตัวเมยาหนาว 20 แสนปีเมยามีพยาธิไข้ หือสุขอยู่ไว้ที่นี่บ้านใหญ่มุนก่อน หือเมืองเมืองยองก่อยปันคำได้มาบอก ออกจากปูนตี้นี่ ตึงอันโปอ่อนน้อยกับตาม ลำไลกันนี่หมอแป้งด้วยเฮือนงามนี่หลังก่อ เปิ้นมาติดต่อได้หาความนิสาลาดูหมอ แป้งหลังสูงหลังท่อ แป้งหลังโกเลโงหักตึงหมอซ้ำ นาจ้างเจ้าหลายลำบอกสาลาติเน หมอแป้งเมด้วยกับตึงเดินก่อ กับต่อปืนเติกไตและแผวต่อหลังแป้ง เดี๋ยวหมอตีแป้งยาวขึ้นตำเนื้อลูกติง หน้าบัดเดียววันนี้ทุกสิ่งใดหมอซ้ำทุกผึกใบสี ดีงามโลนสุมกันกู้อย่าง ปออ่อนน้อยนี่หลายต่างบ้านก็ฝูงเปิ้นมาหา หลายต่างเมืองเปิ้นเต่า หลายต่างเจ้าพี่น้องก็เปิ้นหักหุมปึง ตี้นี่หมอแป้งเฮินหลวงกว้างลึงลึงนี่หลังก่อ ติดต่อสร้างเฮ็ดความ ตี้อันคุ้มเขตปันนา นักกาเมืองโลงความกับตึงเจง นักกาเมืองห่อความสังไค เจงไฮความกับตึงเมืองโยน เปิ้นหักได้หาความ ปออ่อนน้อยและศาลาเฮือนดี มีจิตใจดีแลเจ้าลายตีจังเฮ มีเตลายมือเจ้าจัดจังก็เหมือนแต้มหล่อเอา ตี้ไหนก็เบาจุนเละ ขึ้นนี่บ่าปิ้นคุ้มแลหู เด่นเป่งกันเมื่อหน้าหน้ากวางลงเปิ้นให้ หน้าบาดเดียววันนี้สาใหญ่กว้างเรียบร้อยก็โตปอหมอแปง อันว่าเฮือนมีเสามีแกวงนี่ซื่อหื้อหมอซ้ำ ปัญญาเจ้าหลายล้ำก็น่าจ้างจุกทอง ความปิ้นเจอเคอแนวเดินก่อ ติดต่อเฮือนเสาตั้งและทำเติมมุงดิน เฮือนขับตึกดินกี่กับตึงเฮือนก่อ กับหล่อปืนเติกไตและพยอดสุดไป ตั้งเตตั้งไปเด้อ จดเจอสัมมามุงเบิ่งใหม่ ตั้งฝ่ายเติมเติกไตติดเบเสือจิน กัดยินใจนี่ซื่อหื้อจ้างซ้ำ มีตึงห้องอาบน้ำส้มถ่ายขุดใน เปียงตึงเตาไฟแล้วมีมาใจแก๊ส ใจฐานสิ่งตึงซ้ำก็บ่อยากตึงไฟ ก็จัดหมอเฮ็ดตามสมัยเก่าโบราณแบบใหม่ เปียงหลังใหญ่ดีเรียบร้อยก็เปิ้นหื้อพอต้อง เมืองยองข่อยปันคำได้มาจบ มาปบปออ่อนน้อยและศาลาเฮือนงาม ตั้งตอนนี้เมื่อหน้า หื้ออยู่สุขกินหวานสะตอเด้อ หื้อเปิ้นหาไปแป๋งเฮือนดีและงาม มีไผเหิดวันและสักมื้อ หน้าบาดเดียววันนี้ เหมือนกันปากข่อยลูกดื้อและจ้างขับไตยอง ได้มาปันลาดกับปอน ปออ่อนน้อยใจบุญตั้งที ตั้งตอนนี้เมื่อหน้า หื้อสุขอยู่บ้านลูกนี้ หื้อมั่นแก่นตีค่า หื้อบุญรักษาเติมเดินจอยกัน ลำเสนีเมื่อแล้ว หื้อหังปินดี หื้อได้เหมือนอาจนโดกะเศรษฐีเจ้าดอยเงินและแสนปูด มีโตโผดกำไปเจ้า หมอกึดสร้างก่อเฮือน สุขเสินใจและบ่มีตีเศร้า ปุ้นจากนี้เมื่อเยา ปออ่อนน้อย ตั้งตอนนี้เมื่อเยา อยู่แสนดี 10 หมื่นมื้อนี่ขอต้านไผหนาว 20 แสนปีนี่อย่ามีตางไข้ หื้อโจกันกึดก่อสร้างเปียงไว้เป็นศาลาเฮือนงาม วันและยามอย่ามีตียัง ครั้งตกครั้งหื้อเปิ้นมาหา มันได้เงินคำเงินคา เกี่ยวเสียงดีและของขอ เอาหล่อไว้เฮือนอ้ายกูกอง หื้อสุขเสินไว้ตามกองลุงฟัง เธอนี้ใจปากตานว่าซ้ำ ขอหื้อสุมดังนาบุญ เธอนี้ตุนโตเต้าปันคำที่พักผ่อน ตี้หยุดหย่อนยังตี้หนี ไว้ตกหลาอีน้องแม่จ้างขับเมืองลง บึดหนึ่งนางโตลงไปผู้กำแหลกลำ ไปขับกำปันอ้ายสั่งสอน ตี้นี้เปิ้นโง่ตอนเฒ่าหำยานหล่อแน่น นาบัดเดียววันนี้ ปี้เสด็จจักจันหลิ้นหนังต้องอินหลา เหมือนโกโคหมู ปี้ใค่เอาหนังถูหนังโตแสง มันก็เสียวหิวไฟเดินหา ปี้ใค่เอาผ้าปันลาวเต็กกุนเอิงเติง เมื่อนามาเลินได้เต็กแมวเขียวลัน น้องหลักไอจะตาผ่อนกลางคัน โปตีผิวพรรณน้องเหมือนต้องเปิ้นหล่อ แต่ว่าปี้ได้ติดต่อหลาปิ้นจู จื้ออีอินน้องยิ่งหลา ที่ป้อม่านหลากเลิง จื้อเสียงก็ยำเปิ้งขี่โง่ควายเลยบักเด็ด เหมือนตีตามใจปี้ กอดแอดหลาป้อลุ่ม เมื่อปอกุนแดงนาย มันสองแสนขาปอใสเลยอย่าโหดาปอออก มันพักนอกจันในสองข้างมีเปียวไข่แมงดา มันนั่งติดสุเลฟ้าป่องเพียวลุ่มแตน หลาอ่อนแอนก็จังปากเสียงใหญ่ ปฏิคุณใจดินเต้าในยังบ่หลาบ นาบัดเดียววันนี้ กุนใจเปิ้นตกกาดเขากะกั้งขึ้นว่าเปิ้นฮักแปงแสง แต่เปิ้นปันใบเขียวใบแดงนี่ ตายตี้วางอกวางขาก็แล้ว อีอินเกี่ยวคอกน้องเบาโก น้องหลักไอปี้ใค่อยู่นอนโซ มาปบตุนโตแสงเมื่อนามีเงินล้าน ออกจากบ้านปบน้องบ่ได้หมื่นเงินซอง ไตยองปี้มาหัน จักเอาขากายขาหมื่นลอย จักไข่โจหุ่มผ้าลายพลอยตี้เนื้อผ้าเสือแยง ปี้ไข่ฮักแปงแสงและดินนุ่มโนนสองตุ่ม ไข่หุ่มผ้ากบซ้อนมือป้ายกอดคอ เอาโหโตน้องเหมือนควายโกเลสีคุม
ใส่เปิ้นเอ้ย
นาบัดเดียววันนี้ ปี้มาปบหลาอุ้มลุ่มกว่าเหมือนหมากแตงจริง ปี้นี่มาหันเสียงปุ้นยิง ต้องนอกน้องยังใสและปี้เอ้ยวัน ตังในหลาปิ้นซื่อบ่หันถี เปิ้นเปิ้นป่านลีฟังบ่หันจองมันฟัง แต่ปี้ใจปันขยำห้วยและอีหลา เต็มแจ็ค เมื่อนาปันคำปี้นี่ของหลินหางจ้า มาขับก่อแม่จ้างขับเมืองลง มาปบเสียงขึ้นว่าปิ้นจ้างขับลงและภาพเมืองสะตาน ปี้อยู่บ้านยินลูกคุณป้อยกตึงโต ดีโกด้วยปัญญาก็เก่ง ก็เบาเขียนได้กำแล้วพญาจิตจาไป เดี๋ยวปัญญาน้องจัดหลายเลตกอยู่ไปในตอง ปี้บ่ค่อยให้หุยลอง เดี๋ยวบ่มีกำเกินบอกแสง น้องรักอ้าย เดี๋ยวบ่มีสังตอบกำแตง เหมือนดังปี้เลยขายโง่แปงได้เงินใบเปิ้นบ่จ่าย ดีไหนเตขับดินแอวเมือง ปี้รักปี้อินน้องยิ่งหลา และไปอยู่นอนนาเยอะมากกว่ายังมีเล